โรงไฟฟ้าราชบุรีจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นหลังเตรียมสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนโรงเดิม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือนอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและเปิดโอกาสให้ประชาชนที่อยู่บริเวณรอบโรงไฟฟ้าในรัศมี ห้า กิโลเมตรจำนวน เก้า ตำบล แปดสิบสี่ หมู่บ้านซึ่งประกอบด้วยตำบลสามเรือนตำบลพิกุลทองตำบลบางปาดตำบลท่าราบอำเภอเมืองตำบลดอนทรายตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามตำบลบ้านไร่ตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกและตำบลวัดแก้วอำเภอบางแพรวมทั้งผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อกำหนดขอบเขตและแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหลังโรงไฟฟ้าราชบุรีนั้นจะสิ้นสุดสัญญาซื้อขายกับไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และในการต่อสัญญานั้นจะต้องดำเนินการก่อนที่จะหมดอายุ สิบ ปีทางบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดจึงต้องดำเนินการสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนไว้ก่อนแต่เนื่องจากโรงไฟฟ้าราชบุรียังมีความพร้อมในเรื่องของการทำงานทั้งที่ดินที่เป็นที่ตั้งของโครงการระบบสายส่งแหล่งน้ำและระบบท่อก๊าซธรรมชาติจึงมีโครงการที่จะสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนในพื้นที่เดิมโดยการจัดเวทีดังกล่าวนะคะมีวิทยากรประกอบด้วยนายพงศักดิ์เย็นอ่อนผู้เชี่ยวชาญด้านการมีส่วนร่วมนายสมศักดิ์ทองแก้วผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมนายสมบัติเหสกุลผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเทพศิลปานันทกุลผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนำเสนอขอบเขตและแนวทางการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพและการวิเคราะห์ด้านเศรษฐศาสตร์ให้ประชาชนได้รับทราบสำหรับโครงการโรงไฟฟ้าทดแทนโรงไฟฟ้าเดิมของบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดเป็นโรงไฟฟ้าประเภทพลังงานความร้อนร่วมแต่เป็นรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าสูงกว่าเดิมแต่อุปกรณ์ร่วมพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก็จะปรับปรุงให้เหมาะสมกับโครงการโรงไฟฟ้าทดแทนขนาดกำลังการผลิตประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมกะวัตต์ต่อเครื่องจำนวน สาม ชุดนะคะกำลังผลิตรวมทั้งสิ้นประมาณ สองพันเจ็ดร้อยถึงสามพัน เมกะวัตต์ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักและน้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงรองตั้งอยู่ภายในพื้นที่โรงไฟฟ้าราชบุรีมีพื้นที่โครงการรวม สองพันสิบห้า ไร่ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลพิกุลทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
วันนี้เป็นวันแรกก็ถือว่าเป็นการกำหนดขอบรับความเห็นครั้งแรกครับที่การกำหนดขอบเขตการศึกษา นะครับเรียกว่าคอคอควายที่หนึ่งคอควายที่หนึ่งเนี่ยมันเป็น